จันสี Online NEWS.
และ เอฟ ซี ข้างไข่ก็เห็นว่าการเล่นการพนันของผู้ใหญ่บ้านเป็นสิ่งที่แบบว่าเป็นการเล่นในหมู่บ้านเฉยๆเป็นการเล่นที่แบบว่าไม่ผิดเล่นที่แบบว่าเอ่อช่วยคนช่วยช่วยเจ้าของเจ้าของงานศพเขาแต่ฐานะของคุณคือผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่ บ้านไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านไหนคุณก็ทำไม่ได้ถูกต้องไหมคะเพราะจะต้องเป็นคนที่ควบคุมลูกบ้านไม่ใช่คุณมาออกประชดไม่ให้เมียออกมาชดประชดลูกบ้านว่านักข่าวว่าต่อไปนี้หมู่บ้านเราจะใสสะอาดหมู่บ้านเราจะสะอาดไม่ว่าจะทำอะไรทุกอย่างหมู่บ้านเราก็จะโดนเป็นข่าวหมด มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะอันดับแรกคุณต้องแก้ตัวแก้ไขตัวเองก่อนไม่ใช่ออกมาแก้ตัวแล้วโยนความผิดให้กับลูกบ้านว่าใครเป็นคนถ่ายคลิปถูกต้องไหมเพื่อนๆไม่ใช่มาโยนความผิดให้คนนั้นคนนี้ว่าใครเป็นคนถ่ายคลิปไม่ใช่ว่าไปตามหาคนถ่ายคลิปเราควรจะสรรสรรเสริญเยินยอคนถ่ายคลิปด้วยซ้ำที่เขาเห็นว่าเฮ้ยผู้ใหญ่ฉันไม่เหมาะสมนะพฤติกรรมอย่างนี้ไม่เหมาะสมนะเพราะว่าณเวลานี้ ใครจะไปรู้ใครถ่ายคลิปไม่แน่อาจจะเป็นฝ่ายของมหาจำเลยก็ได้ใครจะไปรู้ อ่าจะมาบอกว่าเนี่ย คลิปมันมาจากไหนคลิปมันมาจากกลุ่มไหนใครจะไปรู้ล่ะเราเคยบอกแล้วไม่ใช่เหรือว่ากลุ่มของมหาจำเลยนะตัวดีเลย กลุ่มของมหาจำเลยนะยอดตกนั่นน่ะ เดี๋ยวจะเห็นคลิปของกลุ่มมหาจำเลยเนี่ยกระจายว่อนเลยจะบอกให้ เพราะว่ากลุ่มมหาจำเลยที่เราบอกว่าอ้าวในเมื่อเขาอยู่หน้าหมู่บ้านสี่กออย่างเงี้ยแล้วบางคนก็เป็นอย่าลืมว่ายูทูบเบอร์ของเขาเองนะนะเขาก็เป็นคนสี่กอเหมือนกันแล้วยอดวิวเนี่ยนะคะแล้วคุณคิดหรือว่าเขาจะรักไอ้ซวยแล้วคุณคิดหรือว่าเขาจะรักผยบ หรือคิดหรือว่าเขาจะรักเมียผยบเขาอาจจะหมั่นไส้ ฮะจะมาโทษแต่ไม่ไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละไอ้ทีมฝั่งนั้นแหละทีมฝั่งนั้นทีมฝั่งนั้นมันมีใครใครเขามีส่วนได้ส่วนเสียกับคุณถูกต้องไหมนู่นไปโทษแสงเขียวนู่นไปโทษป้านู่นไปโทษสองร้อยสุดท้ายเขาบอกว่าสองร้อยไม่มางานหรอกสองร้อยเขาไม่ได้มายุ่งสองร้อยเขาก็ไม่ได้มายุ่งวงไฮโลเลยถูกต้องปะเออและกลุ่มนั้นอ่ะใครก็ไม่รู้แหละแหมตั้งกล้องสมัยเนี้ยทำไงก็ได้ตั้งกล้องอ่ะคือถือถือโทรศัพท์ไว้อย่างเงี้ยแต่กูบันทึกไว้แล้วอ่ะถือไว้เงี้ยแอบบันทึกไว้ก็ไม่รู้ว่าใครถูกต้องบ้างอ่าใครสนิทกับใคร แต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่ต้องไปจำเห็นว่าคุณจะต้องไปหาว่าคนไหนเป็นคนปล่อยคลิปคนไหนกลั่นแกล้งคุณคนไหนจะทำทำคุณถูกต้องไหมสุดท้ายคุณก็พูดในไลฟ์แล้วว่าคุณเป็นคนเล่นเองหน้าย่าฮิก็แหกไปเลยค่ะแหกเมื่อวานกูเพิ่งปกป้องอยู่เลยว่าเอาเงินให้เงินผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ไปแลกเงินเพื่อที่จะมาใส่ซองวันนี้ผู้ใหญ่อีท่าไหนไม่รู้สับสนสับสนความจริงคือความจริงไงฮะผู้ใหญ่ก็บอกว่าเล่นเล่นและนายอำเภอก็เรียกไปคุยส่วนที่ว่านายอำเภอเขาจะตัดสินยังไงก็เรื่องของของเขาเนาะเราก็ต้องรอทุกอย่างก็ต้องรอเห็นไหมคุณใหม่คุงยังบอกว่าการกระทำของผู้ใหญ่บ้านเข้ากรณีเป็นการกระทำอันเสื่อมเสียเกียรติของตำแหน่งหรือละเลยไม่ปฏิบัติการ ไม่ปฏิบัติการอันควรปฏิบัติในลักษณะที่เห็นได้ว่าเป็นเหตุให้เสียหายอย่างร้ายแรงแก่ท้องที่นะตนดูแลหรือราชการโดยส่วนรวมถูกต้องค่ะขอบคุณนะคะพี่ใหม่คุงพี่ใหม่คุงนี่ข้อบทกฎหมายเราต้องเนียบนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่คือความรู้ที่พวกเราจะได้รับจากจากจากช่องจาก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 สิ่งที่พวกเราได้รู้และ คือหมู่บ้านเราก็รู้อยู่ว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ให้ความสังคมให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนและเราก็เห็นแล้วว่าหมู่บ้านนี้จู่ๆผยบไปหนุนจำเลยเฉยเลยถูกต้องไหมคะจู่ๆผยบที่ชาวบ้านให้ความไว้วางใจใช่ไหมคะด้วยความว่าเออถ้าเราจะจับคนร้ายได้ยังไงอย่างเงี้ยชาวบ้านก็จะอุ่นใจทุกวันนี้คนร้ายเราก็ยังจับไม่ได้ แต่กลายเป็นว่าผยบ ไปอยู่ฝั่งจำเลยถูกต้องปะผยบกลายเป็นยูทูบเบอร์เองแล้วคิดเหรือว่าลูกบ้านเขาไม่เดือดร้อนหรือแม้แต่ผลประโยชน์ยูทูบเบอร์ที่พวกคุณขัดผลประโยชน์กันเองอ่ะใครมาเป็นคนถ่ายคุณจะมาเพ่งเล็งคนบริสุทธิ์หรือคนนั้นคนนี้ไม่ได้ เผื่อเผื่อหมากกระบกอาจจะเป็นคนถ่ายเองก็ได้แล้วบอกว่าผมไม่รู้ผมไม่รู้ใครโน่ใครโน่ใครไปถ่ายถ่ายเนี่ยใครไปถ่ายผยบหมากกระบกอาจจะไปถ่ายเองก็ได้ หมากกระบกอะหมากกระบกก็ชอบยอดไลค์ยอดวิวไม่ใช่เหรอวันนี้หมากกระบกก็ทั้งสองคนผัวเมียของหมากกระบกก็ไร้อยู่ ขนาดสมัยก่อนหมากกระบกเคยพูดถึงซองมาม่าสมัยนี้หมากกระบกยังไม่รู้จักซองมาม่า คือทุกอย่างนะคะเงินมันบังตาเดี๋ยวรายต่อไปจะเป็นใครหรือหรือหรืออาจจะมีคลิปต่อไปอาจจะผู้ใหญ่อาจจะโดนคลิปรัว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 อะไรก็ได้ อันนี้มันแค่น้ำจิ้มนี่แค่ intro ก็ได้ใครจะไปรู้ถูกต้องปะเพราะอย่าลืมว่าหมู่บ้านนี้มีกล้องกันทุกคนหมู่บ้านนี้มีกล้องกันทุกคนเอาไปถ่ายหมูถ่ายหมาถ่ายแมวมันก็คงไม่มีไม่มีปัญหาถูกต้องไหมคะแต่นี่ไปถ่ายผู้ใหญ่ ถ่ายผู้ช่วยแล้วสมมุติว่าไปถ่ายคนอื่นอีกล่ะแอบแล้วเมียผู้ใหญ่บอกเดี๋ยวฉันก็จะแฉฉันมีคลิปฉันจะแฉ เอาก็แฉกันนัวเลยสิคะทีนี้ถ้าเมียผู้ใหญ่แฉมาอุยกูแฉกับอุยแฉกับแฉกับโอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะทีนี้ไม่กูก็มึงละวะหลุด <laughs> ไม่ไม่กูกับมึงละวะหลุดตามนั้นนะคะเมียผู้ใหญ่ การพนันนะคะในหมู่บ้านสี่กอเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่ามันมีมานานแล้วใช่ไหมคะมีมานานแล้วถ้ามีไม่นานน่ะไอ้ซวยมันคงมีฝาบ้านไปนานแล้ว เออเป็นลูกศิษย์ของคุณใหม่คิกคุงเออเป็นลูกศิษย์ของคุณใหม่คิกคุงเลยค่ะโอ้ยคุณใหม่มีคนน้องนงยาวฝากเป็นลูกศิษย์แล้วค่ะ พี่ใหม่คิกคุงเก่งเก่งเก่ง <laughs> ไม่ได้เข้าไปฟังกับผู้ใหญ่บ้านบ้างนะผู้ใหญ่บ้านก็บล็อกหยิกหมีแล้วไงคือถ้าคือคือนะคะ คืออย่างที่เรารู้ว่าเออมันมีมันมีทุกพื้นที่แหละไอไอไอที่ว่าเอ่อไอที่ว่าเล่นไฮโลกันเนี่ยแต่เผอิญมันมาเป็นหมู่บ้านนี้ไงหมู่บ้านนี้แล้วหมู่บ้านนี้มีข้อเสียมีข่าวเสียหายอยู่แล้วตลอดเวลา มันถึงมันถึงเห็นถึงความความอะไรนะคะเพื่อนๆมันถึงเห็นความอ่อนแอของผู้บริหารของหมู่บ้านใช่ไหมคะ การเล่นการพนันเป็นบ่อเกิดของอะไรคะการเล่นการพนันเราเล่นเล่นไหมเล่นหวยเล่นอะไรมันก็เล่นนะเล่นพองามเล่นพอเนี่ยแต่การเล่นการพนันเป็นบ่อเกิดของมิจฉาชีพถูกต้องไหมคะมิจฉาชีพแล้วถ้าพี่ซวยเนี่ยพี่ซวยเนี่ยที่ไม่มีฝาบ้านเราก็รู้มาแล้วว่ามีการใส่หกสี่เอี่ยวกันและอย่าลืมว่ามนฮัมเคียวนะคะก็เจอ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 เมียตรงไหนฮะมนฮัมเคียวมนฮัมเคียวก็เจอเมียในวงหกสี่เอี่ยวไม่ใช่เหรอพ่อพ่อมนฮัมเคียวบอกว่ามนฮัมเคียวว่าเจอเจอเมียในงานศพ <laughs> เจอเมียในงานศพเจอเมียในงานศพแล้วก็อุ้ยปิ๊งกันปิ๊งกันสงสัยปิ๊งกันตอนกูยักมือยักพี่ยักพี่ไม่มีตังมนบอกว่ามันไม่มีตังเห็นแป่นตังเยอะอุ้ยตายแล้วเล่นกันไปเล่นกันมายักกันไปยักกันมาก็ปิ๊งกันปิ๊งกันก็เลยเสียค่าดองกันนั่นไงเสียค่าดอง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็เสียค่าดองกันน่ะเสียค่าดองนั่นแหละคือ อย่างที่เราเห็น พ่อลูกบ้านก็เล่นเจ้าบ้านก็เล่นผู้นำหมู่บ้านก็เล่นนั่งเล่นกันไปแล้วมนทำเคียวเมื่อก่อนมันก็เล่นเล่นจนชนิดที่ไม่มีฝาบ้าน แล้ววันที่สิบ